สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์นะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MasCotOat นั่นเองนะครับผม วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม COF หรือว่า Champion of the Field นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเรามาดูก่อนเลยนะครับ ประกาศอัปเดตนะครับก็มีการปรับฟังก์ชันและปรับการแข่งขันนะครับ เพิ่มกลยุทธ์ตำแหน่งยืนรูปแบบสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแล้วนะผู้เล่นมีพฤติกรรมการเล่นที่ไม่เหมาะสมอย่างต่อเนื่องจะถูกจุดโทษนะครับผม แล้วก็ปรับปรุงสัมผัสการสลับป้องกันลดการหยุดเพื่อเปลี่ยนทิศทางเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ ไปครับ ก็เข้าสู่เกมกันแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ล็อกอินนานมากเลยนะต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปออกมาเลยเนาะ มาไหนๆแล้วดูดิล็อกอินวันที่7เฉย นะ เอาละครับเราก็ดูอีเมลดิมีรับอะไรมั่งเยอะเลยฮะเนี่ยแทบไม่ได้รับเลยฮะดู ผมทำดูผมทำ รับไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน รับไป โอ้ยดูดิ นี่แบบต้องขออภัยจริงๆนะไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากเลยเนี่ย เดี๋ยวจะบอกสาเหตุนะครับผมว่าไปทำอะไรมานะถึงแบบ ไม่ได้เข้ามาเล่นนะเดี๋ยวค่อยเอาคลิปมาเปิดเผยให้ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆได้ดูกันนะครับผม ก็จะเปิดเผยหน้าแล้วก็ ว่าที่ยูทูบเบอร์คนใหม่อีกคนนึงนะครับผมนะ เขาก็คือแฟน กับผมนั่นเองนะรับรางวัลมาก่อน แล้วก็ไปที่สโมสรนิดนึงครับผมไม่ได้ จัดตั้งซื้ออะไรเลยเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันไปแข่งสักแมตช์หนึ่ง ดูดิว่ามันเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะฮะ โอ้ SS เลยสุดยอดอันนี้รับไป ครับรอเวลาไปนะฮะแล้วก็ไปจัดอันดับกัน ดูผมทำ ใส่ทิ้งไว้ตั้งแต่ชาติที่ไหนไม่รู้นะ ไปครับแข่งขันเพลิดเพลิน ก็รอจับคู่แป๊บหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าที่หายไปนี่ไม่ได้ไปไหนเลยนะคือไปเตรียมงานแต่งงานนั่นเองนะฮะ ต้องขออภัยจริงๆ ก็ตอนนี้เจอลิเวอร์พูล 3-1-2 นี่ น่าจะเป็นบอทนะผมว่านะ ดูจากโลโก้สโมสรแล้วก็ น่าจะบอทแหละ อ้าวบอททำไมโหลดช้าล่ะเฮ้ย หรือว่าเป็น คนก็ไม่รู้นะ ถ้าเป็นคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ยังไงมาลองดูแล้วกันนะ เท่าที่ เห็นก่อนหน้านี้แวบๆ มันก็จะเปลี่ยนไปนะ การเล่น รออีกฝ่ายข้าม เอ้ย สงสัยเป็นคนละครับ ถ้าอย่างเงี้ย โอ้โห ดูทีมเขาไม่ธรรมดา ซาร่า 102 เลยทีเดียว เอาละครับ จังหวะนี้ก็ ขอเริ่มต้นยังไงดี เอ้ย บุกดิ อาจ้าโอ้โห วืด เอ้ย ใจเย็น เดบาร่า เอ้ยจ้าโดนไปแล้วครับผม 99 โอ้ จบเลย no no ใจเย็นดิเฮ้ย ไม่ตั้งตัวเลยครับพี่น้อง ใจเย็นดิครับ ตัดบอล โอ้โห ไม่ทัน เอาครับ จังหวะนี้ ยังไงฮะ นี่ฮะ อุมติตี้ครับ ส่งมา อย่ากระตุกสิ ลิเบอรี่ครับ โอ้โห สวยครับ ซัวเรส ไอ้บ้าเอ้ย ยิงไปไหนล่ะนั่น ให้มันได้อย่างนี้สิครับ แหม โอกาสตีเสมอนี่ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไอ้ตัดบอลครับ ไอ้นี่ ซาร่า โอ้ย อูติตี้ โดนแล้ว โดนแล้ว นั่นไงฮะ ซาร่า เหนื่อยใจจริงฮะ ไม่ได้เล่นนานเนี่ยนะ ให้เขาย้ำไปฮะ ย้ำ บุฟฟอน ยืนเป็นสักกระเบือเลยฮะ งานนี้ ซัวเรสส่งมาครับ โดนอีกแล้วครับ ฟิมิโน่ นี่ แต่คราวนี้ วันได โอ้โห โดนตัดอย่างเดียวเลยฮะ ไม่ได้อัปเกรด บ้าบออะไรเลย จอร์ดี้อันบา โอ้โห วิ่งออกไปไหนล่ะ เฮ้ย อุ้มติตี้ เอาทันไหมเนี่ย อันนั่นไง เลี้ยงออกเองด้วยนะ โง่จริงๆนะ เกมนี้ต้องบอกว่า เหนื่อยใจกับตัวเองฮะ นะ ชนเขาก็ไม่ได้บอลอีก อ้าวนั่นจ่ายยังติดอีก อุ้มติตี้ดีๆลูก โอ้โห โซเลส กระชากไม่ไปแล้วงานนี้ อีเลส มาครับ ป๊อกบ้า จ่ายป๊อกบ้ามาครับ โอ้โห ตัดเข้ากลางไม่ทันนะฮะ นี่ ชึบชึบชึบโอ้โห โดนสวนกลับมาแล้วครับ หน้ามืดอีกแล้ว อุมจิตี้ ไอ้วืด ถ้าเข้าอีกนะ เปลี่ยนบุฟฟอนออกจริงด้วย ยืนโง่จริงๆ อ้าว ดีนะหมดเวลา ครับ จังหวะนี้ครับ ซัวเรสได้เวลาโต้กลับคืนนะฮะ เอ้ย ส่งดิเฮ้ย เอา เอ๊ะ แปลกๆเว้ยฮะ กดไม่ค่อยติดเดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เป็นไรฮะ เวลายังมี แต่เขาบุกมาง่ายแท้วะ ให้มันได้อย่างนี้เลย เข้ากับเขาสักทีนะฮะ โรเบโต ฟิมิโน่ครับ แหม งึกงงัก ถึงจะเข้านะฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังมีโอกาสครับ 56 นาที แพ้ก็ไม่เป็นไรฮะ ตานี้ต้องบอกว่า เอาละครับ โดนสกัดหน่อยเดียว เอ้ย โอ้โห หลุดอย่างนี้ตายฮะ กองหลังทำอะไรวะเมื่อกี้ หงุดหงิด หงุดหงิด ยิงได้ยิงไป ไม่เป็นไรฮะ เกมนี้ยอม ดู มันยืนทำอะไรกัน เปลี่ยนมันออกดีกว่า หงุดหงิดฮะ หงุดหงิด เปลี่ยนออก รอเปลี่ยนตัวครับ 60 วิครับ เอ้ย จะเตะออก ให้เตะออกหน่อยดูวะ สงสัยต้องดิฟแล้วฮะ ถ้าอย่างนี้ ชุบ นะครับ เปิดโด่งมา จวบ โซเลส จุ๊บ โอ้โห แย่งบอลไม่ได้ครับ ป๊อกป้า ป๊อกป้า โอ้โห เปิดสวนเข้าไปครับ ซัวเรสครับผม โอ้โห เอาเข้าไป มา ไล่มานะครับ 3-2 ครับ เปลี่ยนตัวหน่อย กองหลัง มา อุมติตี้ไปตายครับไป แล้วก็เอาใครดี ปีก โอ้ยชิบหายลืมอัพ ไม่เป็นไรฮะ ไป ซานโชออกนะครับ เราต้องไม่ส่งขวาครับ จึ๊บ โอ้ย ฟาวทำไมล่ะ เฮ้ย ฟาวอีก เอาเข้าไป โอ้โห ไม่ฟาว คุณพระทำไปได้ฮะ ง้างตั้งแต่หน้าประตูแล้วฮะ โอ้โห จบเกมไปนะครับผม ต้องบอกว่าค่อนข้างย่อยยับเลยทีเดียวนะฮะสำหรับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของกระผมนะครับผม <coughs> โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ McOat ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ถ้าผมเสร็จงานยังไงแล้วผมจะมาอัดคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมไปละฮะ